นี่เธอปวดหัวอีกแล้วเหรอ
ฉันเหรอ ไม่ได้ปวด
เธอไม่ควรจะโกหกหมอนะ
โอเค นิดเดียว นิดเดียวจริงๆ ดื่มน้ำอุ่นก็พอแล้ว ไม่ต้องใช้พวกนั้นหรอก ไม่ใช่ว่าฉันไม่ชอบแฟรี่เธอหรอกนะ คือสัมผัสมันทำฉันแหยงอะฉันลองหลายครั้งแล้วแต่เธอก็รู้ว่าผลเป็นไง
ไม่ต้องห่วง ฉันมียาสำหรับมนุษย์ด้วย เอาไหม
โอ้ น่าตกใจนะเนี่ย ขอบใจนะ
แล้วพวกเด็กๆจะเป็นยังไงต่อ
หมายถึงสาวกวาง หรือโจชัวคนที่ก่อเรื่องล่ะ
บอกมาทีละเรื่องก็ได้ ยังไงก็ต้องใช้เวลาอีกนานกว่าจะกลับถึงสำนักงานใหญ่ เรายังมีเวลาคุยกันอีกเยอะเลย
โจชัวจะได้รับโทษจากสิ่งที่เขาทำ การไม่มาปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ได้รับอนุญาตถือเป็นการฝ่าฝืนกฎระเบียบอย่างร้ายแรง เขาจะถูกลดขั้นและกักบริเวณ 3-5 เดือน แน่นอนว่าฉันจะช่วยขอผ่อนผันให้ แต่คงไม่มีผลเท่าไหร่หรอก เราไม่ได้มีทางที่จะช่วยเขาเยอะนัก แต่เวอร์ตินอาจจะช่วยเขาได้
เธอจะให้เขามาอยู่ทีมของเวอร์ตินเหรอ
ใช่แล้วล่ะ ถ้าเวอร์ตินเขาอนุญาตนะ โทษของเขาจะเบาลงเยอะเลย แล้วหลังจากรับโทษเขาถึงจะไปร่วมกับเวอร์ตินได้
เป็นไอเดียที่ดีเลย แล้วเจสสิก้าล่ะ หมายถึงสาวกวางนะ
เธอจำเป็นต้องเข้ารับการศึกษาก่อนเพื่อปรับตัวให้เข้ากับสังคมทั่วไปได้ จากผลการประเมินความเสี่ยงของอเคนิสที่แก้ไขแล้ว สาวน้อยคนนี้อันตรายมากๆเลย เราเข้าช่วยเหลือ9คนที่ถูกจับไว้ในถ้ำของเธอ 3คนจากกลุ่มถ่ายหนัง และอีก6คนที่เป็นกลุ่มนักเรียนที่หายไปเมื่อ6เดือนก่อน
การประเมินนั้นยังไม่ถูกต้องนะ เพราะยังมีการถกเถียงกันอยู่ เนื่องจากมีคำถามไม่มากพอที่จะสรุป
ใช่ ตอนที่เราไปถึงฟาวเดชั่นจะทำการทดสอบเธอให้ละเอียดกว่านี้ แต่ไม่ได้หมายความว่าเธอจะผลประเมินดีขึ้นหรอกนะ อย่างที่เราทุกคนรู้ดีว่าฉบับแก้ไขชอบประเมินผู้ทดสอบให้เกินจริง
ระหว่างที่เด็กคนนั้นอยู่ที่ฟาวเดชั่น ฉันไปเยี่ยมได้ไหม
ได้อยู่แล้ว การคุยกับคนที่คุ้นเคยเป็นเรื่องดีที่จะทำให้เด็กคนนั้นเข้ากับสังคมได้ง่ายขึ้น เธอไม่ต้องเป็นห่วงนักหรอก เด็กคนนั้นเราจะสอนเธอในทางที่ถูกต้อง แล้วก็อาคานัมเธอมีเอกลักษณ์พิเศษจะต้องช่วยเรื่องทดลองได้แน่ๆ
ฟังดูดีเลย แต่ยังมีอีกหนึ่งคำถาม
ว่ามาเลยคุณหมอ
ในหน่วยที่มาช่วยเหลือ มีเจ้าหน้าที่จากซีโน่ด้วย เธอติดต่อพวกเขาเหรอ
ใช่ จริงๆนี่ควรเป็นความรับผิดชอบของพวกเขาถ้าจะพูดให้ชัดเจน คือปัญหาทั้งหมดพวกนี้เป็นความผิดของพวกเขา
เธอกำลังหมายถึงกลุ่มเยาวชนที่หายไปน่ะเหรอ
ฮะ เดี๋ยว อะไรนะ กลุ่มเยาวชนที่หายไป
ก็เรื่องลึกลับของกลุ่มเยาวชนซีโน่ที่หายตัวไปจากแคมป์กรีนเลคในตอนกลางดึกนะ เธอไม่เคยได้ยินเหรอ
ไม่เคย เธอไปได้ยินมาจากไหน
จากโจชัวนะ
เขายังหนุ่มและชอบทำอะไรไม่คิดเขาแยกเรื่องจริงเรื่องแต่งไม่ออกหรอกว่าแต่ทำไมเธอเชื่อล่ะ ช่างมันเถอะกลับเข้าเรื่องดีกว่า ในช่วงปลายทศวรรษที่50ทางเซโนเจอฝูงคริตเตอร์ที่มีรูปร่างพิเศษในป่าใกล้ๆกับที่เขตตั้งแคมป์ของกรีนเลก พวกเขาทำการสำรวจต่อไป ก็พบมอสสีขาวพันธุ์พิเศษที่เป็นสาเหตุของการเปลี่ยนไปของพวกคริตเตอร์ มีคำสั่งให้ทำการวิจัยสิ่งนั้นพวกเขาเลยสร้างเขตตั้งแคมป์บังหน้าและค่อยจัดกิจกรรมแคมปิ้งเป็นครั้งคราว แต่ว่าพวกคริตเตอร์กลายพันธุ์อย่างรวดเร็ว ในขณะเดียวกันเมืองรอบๆก็เจริญรุ่งเรืองและประชากรก็เพิ่มขึ้น หลังจากเหตุการณ์ที่อยู่อาศัยถูกโจมตีโดยตัวทดลองคริตเตอร์ที่หลุดออกมาทางเซโนตัดสินใจย้ายเขตตั้งแคมป์ออกจากตรงนั้น สาวกวางคนนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ถูกทิ้งไว้ในตอนนั้นเธอถูกทิ้งไว้ที่กรีนเลคและอยู่หลบๆซ่อนๆจนถึงตอนนี้ พวกคริตเตอร์กลายพันธุ์ที่หนีออกมาก็ผสมพันธุ์กับคริตเตอร์แถวนั้นและเกิดมาเป็นคริตเตอร์พันธุ์ผสมที่พวกเธอเจอนะ พวกนั้นน่ะมีสายเลือดของเชลลิงอยู่ มันยากที่จะจัดการมากๆแต่ขอบคุณพระเจ้าที่พวกเธอโน้มน้าวเด็กคนนั้นได้
เจสสิก้าเป็นเหมือนเพื่อนหรือหัวหน้าของพวกคริตเตอร์
ฉันคิดว่าเด็กคนนั้นเป็นผู้นำหรือจ่าฝูงมากกว่านะ เซโนได้ฝึกทางทหารกับพวกคริตเตอร์ชุดแรกดังนั้นพวกมันจะเชื่อฟังมากกว่าคริตเตอร์ตัวอื่น เจสสิก้าของพวกเธอเป็นเหมือน ผู้บัญชาการของคริตเตอร์ เด็กคนนั้นค่อยออกคำสั่งกับพวกคริตเตอร์ที่อยู่ใต้ทะเลสาบผ่านวิทยุที่ซ่อนอยู่ในรีโมทควบคุมทำให้พวกมันโผล่ออกมาได้อย่างถูกจังหวะ
แปลว่าเธอรู้ความจริงของแคมป์กรีนเลคตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ทางเซโนมีแผนที่จะจัดการหลักฐานพวกนั้นร่วมกับฟาวเดชั่นนะพวกเขาเคยติดต่อฉันมาก่อน <sighs> ถ้าเธอถามฉันก่อนหน้าที่เธอจะออกเดินทางแล้วก็เราคงไม่ต้องเจอเรื่องวุ่นวายมากมายขนาดนี้หรอก
เพราะพวกเด็กๆขาดความรู้ กับพวกผู้ใหญ่ไม่ได้สนใจที่จะรู้ เป็นเหตุผลทำไมเรื่องเล่าถึงมีเรื่องจริงและเท็จปะปนกัน มันเลยเป็นเรื่องยากที่จะเล่าให้ทุกคนเข้าใจสินะ
เธอพูดว่าอะไรนะ
<laughs> ไม่มีอะไรหรอก เธอเคยได้ยินเรื่องที่เกิดกับน้องชายฉันไหม
ฮะ น้องชายเหรอ เกิดอะไรขึ้นกับเขาเหรอ
เธอรู้ไหมว่าฟันของเขาหายไปได้ยังไงนะ
ฉันไม่ได้ทำให้เสียความรู้สึกนะไม่ใช่ว่ามันเป็นเพราะคำสาปของนางฟ้าฟันน้ำนมหรอกเหรอ
<laughs>
อะไร เธอขำอะไร
เปล่า ไม่มีอะไรหรอก เรื่องน้องชายไว้ฉันจะเล่าให้ฟังทีหลังแล้วกันนะ ตอนนี้เงียบก่อน และส่งกล้องให้ฉันหน่อย